จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่ผ่านมานะคะทำให้เราได้รู้ว่าโลจิสติกส์นะคะมีผลสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรามากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งหรือว่าการซื้อของออนไลน์ต่างๆนะคะ อืม หลายคนคงอยากทราบว่า เงินเดือนของ การจบสาขาจัดการโลจิสติกส์เนี่ยมีเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ พอเรียกได้ว่านะคะสายงานโลจิสติกส์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสายงานที่ได้รับความนิยม แล้วก็ติด top สายงานที่มีค่าตอบแทนสูงอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดนะคะรายได้ตำแหน่งสายงานโลจิสติกส์นะคะสำหรับคนที่สนใจหรือว่าน้องๆที่กำลังจะ ตัดสินใจเลือกเรียนสาขานี้นะคะ สำหรับน้องๆนะคะที่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ หรือว่าใครที่สนใจได้โลจิสติกส์แต่ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ เงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทค่ะ และในแต่ละที่นะคะ เงินเดือนก็จะเริ่มต้นไม่เท่ากันอยู่ที่ประเภท แล้วก็สเกลของบริษัท แล้วก็องค์กรนั้นๆด้วยค่ะ และต่อมานะคะสำหรับคนที่มีประสบการณ์ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีนะคะ เงินเดือนที่จะได้รับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทถึง สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ มาที่ระดับหัวหน้านะคะ ระดับหัวหน้าเนี่ยประสบการณ์ทำงานนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับเงินเดือนประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ เรียกได้ว่าสายงานโลจิสติกส์เนี่ยเป็นสายงานที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีการเติบโตไปได้อีกแน่นอนค่ะ